บ่
เออ
ป้าเย็บผ้าอยู่ข้างในเนาะ
นี่นี่นี่
อ่า
แกก็จะอยู่บ้านหลังโน้น
ต่อไปต้องทำอนุสาวรีย์ต้นมะขาม
ไม่พวกป้าก็ไม่รู้เรื่องนะเขาแต่แต่ก่อนก็นั่งเย็บผ้ากันก็ก็จะพูดว่าเอาคนปีมะแต่ก่อนจะมีคนปีมะที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็มาขูดต้นมะขาม ป้าก็เป็นคนปีมะเนาะตอนกลางคืนก็ตกลงกัน ก็ออกมาตอนกลางดึกมาขูดตรงนี้
อ่า
ขึ้นจริง ๆ แล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นหวยเป็นอะไร แล้วก็ตื่นเช้ามาเนาะก็มาเสียบทูบอ้าวแน่จริง ออกเลยทูบก็จะวนวนลงไปข้างล่างบุ๊บลงไป
นั่น
แล้วก็ขึ้นมาจริง ๆ แต่พวกป้าถ้ารู้ตอนนั้นเนาะพวกเราไม่รู้เรื่อง และ
อืม
เออ แล้วก็เอาวันพระมาก็มาขูดเล่นขูด ทุกวันเห็นทุกครั้ง แล้วก็ออกในใบกล้วยเนาะตอนนั้นมีต้นกล้วยเนาะแล้วป้าก็จะไปไปไหนประชุมอะไรเนาะก็มาดู
อืม
เห็นเห็นห้าตอนนั้นมันห้าหกห้าเนาะหกห้าเออ ก็ไปซื้อคนละห้าบาทกับแม่บ้านเขานี่แหละ ก็พูดพูดกันว่าถูกคนละห้าบาท ออกในใบกล้วยแดงเลยนะแต่ป้าไม่สนใจมาจุดธูปอ้าวแน่จริงทำสิมันก็หมุนหมุนหมุนธูปนะหมุนลงไปบุบลงไป
อื ม
ก็เหลือสาม
อืม อืม
มีบอกทุกนี่จริง ๆ นะ ตรงนี้จริง ๆเลยเออ
อ๋อทุกงวด
อืมเนี่ยค่ะ
จ้า
ทุกงวด
ต้นมะขามลุงใจเนี่ย
ตอนนั้น จ้าถามแกสิแต่ตะก่อนจ้าเนาะพวกเราจะเล่นแบบเล่นๆกันไปอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า
เป็นต้นมะขามนี้จะขอกันเป็นประจำนะนี่นี่หลักฐานในการทาแป้งนะ
จริง ๆถามแก จะเป็นคนแบบ อืม ไม่ตอนนี้
เอาเสีย
หลัก
ช่วงนี้
เสียเอาลองดูลองดู
ฐานในการทาแป้ง
ช่วงนี้เราสมัย
สิ
ปูนนะ
นั้นเจ้าเฮ็ดเห็นไหมดึกดึกตัวเที่ยงคืนก็จะนัดกันมา
โอ้ยจะเป็นสิ สิเป็นจะรู้จึงไหน
อืม เอาตรงนั้นเหรอ
เอาตะปูถอนเลยครับ
ไม่ถอนตะปูไม่
อะไรน่ะ
พวกป้าจะทำอย่างนี้แล้ว
เขาขึ้นไปตัดเขา
เห็นบ่
ขูด
วนเขา
เห็นบ่
ไหนไหนทำยังไงนะป้า
ปูตะปูแล้วก็ถอนตะปู
พวกป้า
วิธี
ออก
ก็จะหันหน้า
การขอนี่คือ
อันนี้
ไปทางทิศตะวันออกเนาะก็ขูดให้คนปีมะนะ
อันนี้ถอนตะปู ตอกตะปู
ถือว่า
ขูด
อ๋อ
ขึ้นไว้
ขูด
หกเจ็ดงวดอะ
แล้วก็เอาท
อ๋อ
แต่มันอาจได้ทีละโต้ละโต้
า ขอนะแต่งมาขอแล้วเอาคนปีมะมาทำแล้วก็วันที่
อ่า
อืม
แข็งแข็งๆด้วย ก็ทำกันต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พูดกันไปทำทุกครั้งวันอังคารจะนัดกันมา
อ๋อหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมันจะได้ออกว่างั้น
จ้าแล้วก็ทำวันที่วันอังคารด้วยนะ ต้องทำวันอังคารด้วยนะ เออ
อันนี้คือเคล็ดลับเฉพาะต้นมะขามนี้หรือว่าทั่วไปที่เราจะไปขอ
ทั่วไปถ้าเป็นก็เอาคนเอาเอาที่วันแข็งอืมต้นมะขามมะขามคำว่าขามเขาบอกงี้เนาะพวกป้าก็ก็มาทำงี้แหละเย็บผ้าแต่ก่อนพวกป้าจะเย็บผ้าเนาะก็ตั้งทีมกันมามาทำ
ต้นมะขามละเคล็ดลับเฉพาะต้นขามนั่นน่ะ แม่ห้างแม่ไม้ มาลง มาสีมาแม่ก็ได้มาเมียมาแม่ก็ได้
เพราะว่าแฟนเขาทำก็พากันนี่แหละ
อืม
พาทำได้ทุกครั้งแต่เรายังไม่รู้นะ
อืม อันนี้นะคะเคล็ดลับการขอ ขอเลข
เออ แต่เรายังไม่รู้นะอืม
ไปขูดเลข เคล็ดลับการขูดเลข
โอ้ยยังมันออก
อ้าวเลขเก่าตัวนี้เลขเก่าตัวนี้
สามเก้าห้า อันนี้สดสด
อ๋ออันนี้เลขเก่าเดี๋ยวสิไล่ให้สดๆน่ะ
มันออกยังหมดเลยนี่
เดี๋ยวจะไล่ให้สดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกยังเนาะ
สามเก้าห้า
มันออก
หก ศูนย์สาม
เออแม่
หกศูนย์สามมันออกหกศูนย์สาม
อ๋อหกศูนย์สาม
ล่างเจ็ดเก้า
อ่าหกศูนย์สาม
สดสด
อืม
มีตัวไหนบ้างว่างั้น
สดสดมีแปดเห็นไหมล่ะเก้าศูนย์แปดต่อไป
นี่อะไร
ศูนย์ตรงมาก
เก้าศูนย์
ศูนย์บ่มาศูนย์ติดงาน
อืม
สามศูนย์
สามศูนย์
หกศูนย์
อ่ะ
ศูนย์
นี่แหละ
ยังไงลุงใจเนี่ย
นะ
ยังไงคะ
อันนี้แหละ
อันนี้คืองวดนี้งวดหนึ่งงวดสิบหก
ว่าว่า ว่าจะสิบหกมีนา
สิบหกมีนาเนี่ย
เก้าสิบหกมีนาเลขเดิมเดิมๆ
หกมีนาคัดตัวเดิมมาให้
เอ๊ะมันชนกับลุงป๋องแล้วนี่มีศูนย์เนี่ย
เออลุงป๋องบอกว่ามีศูนย์น่ะ
เออ ของลุงใจมีแค่นี้ป่ะเก้าศูนย์สามศูนย์หกศูนย์
อืม อืม
เอาสามตัวใช่ไหม
ก็ลุงใจให้สามตัวไปจับวินเอาเก้าศูนย์แปดน่ะ
จับ จับตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
อ่า
อ๋อ ได้นะคะ จับตัวนี้
งวดนี้มันเด่นเก่านี่วิ่ง
โอ
มันเด่นเก้างว้ดเนี้ยเด่นเก้า
วันนี้เด่นเก้าอีกแล้ว
อืม นั่นเก้าจะมาเป็นงวดที่สิบครบสิบงวดไหม
เก้า
ตอนนี้มาแล้วสามงวดเก้ามาแล้วสามงวดนะ
มันก็มีเก่ามีศูนย์อยู่ละสองตัวได้
เออมีเก่ามีศูนย์นี่ล่ะน่ะจับคู่กันเลยนะลุงชัยเนาะ
นั่นละ
นี่เราก็มีของมาฝากลุงใจลุงใจก็มีของมาฝากเราเหมือนกัน
ให้เป็นตัวเลข